ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการใช้แอป Garmin นะครับสำหรับ การ บันทึก หรือว่าตารางการซ้อมมาราธอนนะครับ โดยเฉพาะมาราธอน เพราะว่า ใน Garmin เนี่ย อาจจะเลือกโค้ชได้เฉพาะ 10K นะครับ แล้วก็ Half Marathon เท่านั้นนะครับ พอเราเข้ามาในอันนี้จะไม่ล็อกอินให้ดูนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เป็นล็อกอินของเรานะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ มาดูที่เมนูฝั่งทางซ้ายตัวนี้นะครับ ขอเลื่อน เอาใหญ่ ๆ เลยแล้วกันนะจากสัก 200 นะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ มาดูที่ training นะครับ ลองเทียบถ้าสมมติเมนูเราเป็นภาษาไทยก็ลองเทียบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เราอาจจะใช้ training plan นะครับ เป็น plan ที่เราจะใช้นะครับ ก็มีหลายอันนะครับ เราสามารถเลือกตัวที่เป็นโค้ช หรือว่าเลือกตัวที่ เรามาราธอนเนี่ยจะเลือกในเว็บเท่านั้นนะครับ ก็จะมีตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 16 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมีตารางคร่าวๆนะครับ ก็คือมีเกี่ยวกับโซนการหายใจด้วย แล้วก็มี เวลาต่างๆนะครับ เป็น guideline เฉยๆนะครับในการดูว่าสัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 16 เนี่ยเราจะต้องทำอะไรนะครับ สัปดาห์ที่ 16 ก็คือผมจะไปวิ่งที่บางแสนมาราธอนนะครับ ก็จะเป็น week ที่ 16 แล้วก็สัปดาห์ที่ 7 นะครับ ก็อันนี้เป็น plan ที่เราตั้งไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่เลยเนาะ ก็มาดูนะครับ ตัวที่เราเสร็จแล้วก็จะมีพวกตัวนี้เราจะเลือกได้นะครับโค้ชเป็น half marathon 10K อะไรเงี้ยครับ บางอันก็ทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับ ก็แต่ก็จะเป็น guideline ให้เรานะครับ มีโค้ช เกรกนะครับเจฟอะไรเงี้ยนะครับ ก็ อีกเอมี่นี่ยังไม่ได้ทำนะครับ อ่ะ เราลองมาดูก่อน ว่าเราจะทำยังไงนะครับ Find a plan นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดมาเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็เลือก run นะครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ เลือกโค้ชได้อย่างที่บอก 5K 10K หรือ Half Marathon เนี่ย เราเลือกโค้ชได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมี 2 แบบ Hard กับ Beginner นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเลือก สำหรับบุรีรัมย์มาราธอนแล้วกันนะครับ บุรีรัมย์ มาราธอนนะครับ บุรีรัมย์มาราธอน เดี๋ยวบุรีรัมย์มาราธอนเนี่ยจะเป็นวันที่ 20 21 มกราปี 2023 นะครับ เราลองมาเลือกดูว่าเราจะทำยังไงนะครับ อ่ะ มาดูก็ไล่ลงไปนะครับ ผมอาจจะเอาขั้น intermediate นะครับ มี 2 ขั้นก็คือ advanced กับ intermediate นะครับ เราเลือก ไม่เอา beginner แล้วกันนะครับ เอา intermediate แล้วกันนะครับ ก็ต่างกันนะครับ มี 7 workout กับ 5 workout เราเอา 5 workout ก็พอนะครับ คราวที่แล้วผมเลือกประมาณนี้นะครับสำหรับบางแสนเนาะ แล้วก็ไอตัวบุรีรัมย์เดี๋ยวเลือกเป็นแบบธรรมดาแล้วกันนะครับ เราปรับได้อยู่ดีนะครับ แต่เราจะเลื่อนวันที่ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูใน Garmin ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก็มาดูก่อน เราเลือกก่อนนะครับ start date ก็อันนี้ก็คือเป็นวันที่เขาเลือกให้นะครับ สมมุติว่าเราเป็น start date วันที่ อันนี้ก็คือวันที่จบเนาะเราอาจจะต้องเลือกก่อนนะครับ ถึงเห็นไหมครับ ถ้าเราเริ่มวันที่เป็นสัปดาห์แรกนะครับ เป็นวันที่2นะครับ ซึ่งผ่านไปแล้วนะครับ เราก็จะได้วันที่ 21 เลย เป็นสัปดาห์ที่ 16 นะครับ เราก็สามารถคลิกดูตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ คลิกดูได้ไหมเลื่อนดูได้ไหมโอเค โอเค เอาใหม่นะครับคลิกใหม่นะครับ เอา intermediate นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นวันที่ อ๋อ หรือว่าเราเลือก start หรือ finish ก็ได้เลือกเป็น finish นะครับ finish date เป็นวันที่ 21 เนาะ เป็นวันเสาร์นะครับ กด schedule ไปเลยนะครับ ก็คือมันก็จะเริ่มให้อัตโนมัตินะครับ 16 week ตั้งตารางไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะให้ตารางมาเลยนะครับ เราสามารถ edit ตัวนี้ได้นะครับ แล้วอันนี้เป็นของที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ มี heart rate แล้วก็มีตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งสำหรับไอ้บุรีรัมย์มาราธอนนะครับ โอเค เราตั้งได้แล้ว เราก็มาดูในแต่ละสัปดาห์นะ จริงๆ แล้วก็คือตอนนี้เราอยู่ที่สัปดาห์นี้แล้วนะครับ ก็ longrun ก็จะเป็น 105 นาทีอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะต้องปรับไปเรื่อยๆนะครับ มีพวก hill up hill if possible อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองดูว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับ นะ แล้วก็มาดูสัปดาห์ที่สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Good Luck marathon ของเรานะครับ มาดูที่นาฬิกาของเราดีกว่านะครับ นาฬิกาของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของแอปเราเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ Calendar นะครับ มันก็จะจริง ๆ ถ้าเราตั้งไว้แล้วมันก็จะ sync ให้นะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ก็มีของอันไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ ก็ลองเช็คดูได้นะครับ แต่ตอนนี้มันจะมี 2 ตารางที่ซ้อนกันแล้วนะครับ ก็ดูวุ่นวายอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องลบตัวใดตัวหนึ่งออกไปก่อนนะครับ ทีนี้เราลองมาดูที่นาฬิกาเราบ้างนะครับ นาฬิกาเราเป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราทำงานใช่ไหมครับ เราจะวิ่งนะสมมติเราจะวิ่งก็กดนี่นะครับ วิ่งนะครับ มันก็จะให้หา option นะครับ ก็คือตารางเนี่ยเราวิ่งไม่เราเลื่อนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราเลื่อนไม่ได้ก็กดตัวนี้ตัวที่2นะครับ แล้วก็มาดูที่ training calendar นะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้ทำอะไรนะครับ tomorrow ทำอะไรนะครับ หรือว่าจริงๆ yesterday มันให้วิ่งอะไรนะครับ longrun นะครับ แล้วก็หรือว่า easy แล้วก็กดเข้ามาดูนะครับ เราก็สามารถที่จะดูรายละเอียดแบบนี้ได้นะครับ view นะครับ หรือว่าเราดู workout ก็คือเราทำตัวนั้นเลยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็ขอให้เซตที่นาฬิกาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ลองมาดูในแต่ละสัปดาห์เรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอลบอันนี้ออกไปก่อนเนาะ รีมูฟออกไปก่อนนะครับ อันนี้ตัวที่เราตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูตัวนี้ของบางแสนก่อนเนาะ อันนี้ นี่คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำเนาะ ก็สัปดาห์ที่ 15 แล้วนะครับ แล้วก็มาดูตรง เดี๋ยวสมมติถ้ามัน sync ก็จะเร็วมากนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ มาดูที่แอปของเรานะครับ กลับไปก่อนนะครับ ก็จะเหลือไม่กี่วันนะครับ นะครับ มาดูตัวนี้ใหม่ ตึดตึดตึดจะลบได้เร็วขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับที่แอปของเราเหลือแค่นี้แล้วนะครับ เป็นตารางแบบนี้นะครับ อันนี้ของบางแสนนะครับ ก็มีตาราง เดี๋ยวค่อย add ของไอตัวบุรีรัมย์เข้าไปแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เราสนุกกับการเซตค่านาฬิกา Garmin นะครับ แล้วก็ใช้กับการวิ่งมาราธอนนะครับ มาราธอนเนี่ยเซตที่เว็บอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคลิกได้ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ